ปกติวันนี้จะคุมไปด้วยหมอกนะ แต่วันนี้ไม่ค่อยมี ทำให้เราเห็นวิว มาแล้วขาหมูยูนานของเรา ยินดีต้อนรับสู่ช่องอนาถาชาแนลนะครับ ทริปนี้เป็นทริปน่าน ep สอง ตอนนี้เรากำลังจะลง จากวัดสปันนะครับ เมื่อวานเรากลับลงมาจากบ้านห้วยหมี จุดหมายของวันนี้คืออุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ อำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน แต่ ขากลับเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะข้ามไปทางปัวนะครับ ข้ามดอยภูคา ไปจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะครับ ไปแล้วสปัน พร้อมไหมพร้อมไหม เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ขึ้นดอยภูคากัน จากตรงนี้ไป ปัวนะครับเอ่อสี่สิบหกกิโล ข้ามดอยภูคานะครับ จะเป็นทางเขาอย่างเดียวเลย นี้มาถึงจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะครับ ปกติวันนี้จะคุมไปด้วยหมอกนะแต่วันนี้ไม่ค่อยมี ทำให้เราเห็นวิว ตอนนี้ออกจากจุดชมวิวหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้านะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงเขายาวๆเลย จนถึงอำเภอปัว ลงภูคาฝั่งนี้ต้องระวัง ถนนพังกว่าปีที่แล้วอีก ตรงนี้คือถนนลอยฟ้า ฝั่งดอยภูคานะครับ เดี๋ยวเราจะจอดถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ เดี๋ยวเรามาจากเขาภูคาลูกนะ เลี้ยวซ้ายจะไปน่านนะครับเลี้ยวขวาไปท่าวังผา ขึ้นไปห้วยโกรนนะครับ เราจะไปหาเติมน้ำมันกันก่อน น้องครับ อี ยี่สิบ เต็มถังครับ มีผ้ารองให้ด้วยเนี่ยทุกปั๊ม ดีมากเลยครับ ทุกปั๊มเอาเป็นตัวอย่างนะครับบอกไว้ก่อน
แหมบอกไม่มา
เลี้ยวเข้ามาทางอุทยานแห่งชาติขุนสถานแล้วนะครับตอนนี้ฝนตกหนัก เดี๋ยวเราต้องเก็บกล้องละ เดี๋ยวหาร่มก่อน เก็บกล้องก่อน ของมึงมีที่ไอ้นี่ไหม
ระดับหัวมึงอย่าที่เดินบอก และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ ช่วงเวลา หกโมงเย็นนะครับ
อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล นี่ก็
ทางขึ้นชันมากเลยครับวันนี้ก็ รถเกือบขึ้นไม่ไหวนะครับ
ขึ้นฝั่งไหน
ฝั่งไหนนะผม <laughs> ลืมแล้ว
อำเภอนาน้อย
เออเออโหชันมากรถวิ่งประมาณทั้งสามสิบอะเพราะหนักด้วยรถเราก็หนักด้วยวันนี้
โดนฝนด้วย
โดนฝนหัวเปียก วันนี้สุดจริงครับวันนี้สนุก
นี่ครับดู สภาพ
สนุก <laughs> อย่าอายเขาอ่ะ
สภาพ
แล้วรอบนี้หาของ แล้วมาช่วงแดดแบบจะหมดแล้วอ่ะมาถึงอ่ะ เกือบเขาไม่ให้ขึ้นแล้ว
ด้วยความที่
เรามา
เอ่ออะไรนะ
มาไกลอะเนาะ
ไม่ใช่ ด้วยความที่เราเห็นฝนมันตกแป๊บเดียวไง
อืมอืม
เราก็กะว่าฝนมันจะตกแป๊บเดียว
แม่งเอ้ย
ซึ่งมันเป็นหาใหญ่จนเปียกอ่ะ คือ เขาเรียกว่าอะไรนะ คือ แค่สองนาทีเปียกทั้งตัวเอาง่ายๆ
เออเออ
น่าจะเป็นมื้อที่ดีที่สุดแล้ว
จากที่เมื่อคืนอยากมาก คือน้ำจิ้มมาด้วยเมื่อคืนอ่ะ
อร่อยมากค่ะ หมูย่างยอดเขาสุดจริงเลย
เมื่อคืนนี่อยากมากเลยบอกตรง เมื่อคืนก็ไม่ได้กินเด้อ ทำให้ผมเรียนรู้อะไรบางอย่างว่า
ว่า
เราจะไปซื้อน้ำจิ้มก่อน <laughs> น้ำจิ้มก่อนไม่ได้เราจะพลาดนะเราจะไม่ได้กิน
เมื่อคืนเราไปที่ไหนมาคะ
ห้วยหมีครับบ้านห้วยหมี
เป็นไงบ้างอะ
ก็อยากกินหมูกระทะไงมันไม่มีมันมีอยู่ด้านล่างชุดละห้าร้อย
ไม่หมายถึงว่าแล้วความความสวยสวยไหม
ใช่ไหม ความสวยเฮ้ยผมชอบที่นี่นะ
อืม
ผมว่าลมมันแรงดี มันสวยคนละอย่าง
สวยคนละแบบเนาะ
แต่ถ้าให้เลือก ผมชอบที่นี่
ถ้าให้เลือกกูก็เลือกที่นี่
เออให้เลือกใช่ไหม ลมแรง
อากาศดีกว่า
อากาศดี
คือชันทีเดียวจบ ไอ้ที่ทางขึ้นอ่ะ บ้านห้วยหมีแม่งสุด มันสุดคนละอย่างนะแต่นี่มันชันแต่มันถนนมันดี แต่ห้วยหมี <laughs> มันก็แบบทางหินหินนะเนาะ
อืมก็
ลาดยางหน่อยนึงไม่ใช่ลาดยางด้วยเทปูน หน่อยเดียว
แล้วจานไม่หนาวอะครับ
ผมไม่หนาวครับ หนาวอยู่แต่ผมอยากสัมผัสบรรยากาศ
หนาวแล้วผม ไม่ไหว หนาวเกิน
จริงอยากสัมผัสบรรยากาศ
หลังกลางเต็นท์เรียบร้อยครับ ลมแรงทั้งคืนนะครับ เช้านี้เลยไม่ค่อยมีทะเลหมอกเท่าไหร่ ด้านบนจะเป็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิว ฝั่งนู้นได้ ฝั่งนี้ได้ แล้วกางเต็นท์อยู่ข้างล่างตรงนั้น ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถ แล้วก็ ด้านหลังเขาลูกนี้ จะเป็นบ้านพักนะครับ ต้องจอง เอ่อ จองล่วงหน้าหลังละแปดร้อยบาทนะครับ ถ้าใครไม่สะดวกกางเต็นท์ก็ จองเป็นบ้านพักก็ดีบ้านเพิ่งสร้างใหม่
อาหารเช้านะครับ
ทำอะไรครับ
ต้มต้มโจ๊กครับวันนี้ ต้มโจ๊ก ใส่ผักนิดนึงนะ ตั้งหน่อยก่อน เพิ่มคุณค่าทางอาหาร ยอด น่ากินมาก เก็บไปเก็บมาทำไม ทำไมของมัน น้อยลงวะโบ ทำไมของมันน้อยลงวะ
เขาทะเลาะกันแล้วครับคู่นี้
ไม่ตอนนี้ยูบ็อกว่างเลย เนี่ยเราดูดิยูบ็อกไม่มีของใส่นะ
เก็บขยะให้หมดนะครับ
เดี๋ยวอายเขานะ
เดี๋ยวกำลังเรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ จุดหมายต่อไปคือวัดผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์
จริงๆไม่ใช่สายนี้นะ จริงๆผมไม่ใช่สายธรรมะธรรมโมอะ อันนี้เมียอยากไปนะครับ
เราจะไปผาซ่อนแก้วนะคะสวย
ทริปนี้ทริปของไอโบจริงๆเลยนะ
อะไรนะ
ทริปเนี้ยทริปของไอโบคนเดียวเลย <laughs> หาพระแก้วนะ
ก็บอกไว้ว่าไปไหนก็ได้แต่ขอแวะวัดเขาซ่อนแก้ว
สุดท้ายก็เลยจะกลับสายเอเชียต้องกลับสายเพชรบูรณ์แทน <laughs> อ่าโอเคไปกัน
เออโบ โบเก็บ
วันนี้เป็น วันสุดท้ายของทริป อนาถาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะกลับปราจีนกัน ถนนเส้นนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไปออกตรง เอ่อ ร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ เดี๋ยวมันจะลงเขาไปยาวๆเลย วิวสวยมาก จะเป็นถนนเลาะสันเขาไปเรื่อยๆแล้วก็ลงดอยนะครับ วิวสวยมากนะครับที่นี่ แต่คนไม่ค่อยมามาเที่ยวกันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะไม่ใช่เป็นที่เที่ยวยอดนิยมนะครับ ถนนที่เราจะไป ตอนนี้มาถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตัดออกมาทางบายพาสนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทาง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ รูทสิบสอง ตอนนี้เข้ามาถึงเขตจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปกิน ขาหมูยูนนาน ขาหมูหมั่นโถ ร้านลงเตรียมนะครับไม่รู้ว่า จะหมดหรือยังเดี๋ยวต้องไปดูก่อน แล้วก็แวะไปไหว้พระที่วัดผาซ่อนแก้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเดินกลางกลับปราจีนบุรีเลย ตรงนี้บ้านเข็กน้อยนะครับที่คนเขาชอบไปเที่ยวผาตัดกันแต่รถเราไม่ได้ <laughs> เนี่ยครับทางเข้าตรงนี้ อากาศเหมือนฝนจะตก ขึ้นมาถึง ร้านลงเตรียมสุดขอบฟ้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ สั่งขาหมูมาลองกันขาหมูยุนนาน วิวสวยมาก ผาตัดนะครับ มาแล้วขาหมูยูนานของเรา ในสุดเราก็ได้กิน น่ากินไหมครับ
เจอแล้ว น่ากินมากครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
น่าทานมาก ขอบคุณใครคะ
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ซอสน้ำด้วยนะครับ โอ้โหวันนี้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กินดีอยู่ดี กินดีอยู่ดีมากเลย
จบทริปแบบสมบูรณ์แบบมาก
หลังจากกินมาม่า
<laughs> จบ เออเป็นอี
เมื่อเช้ากินมาม่า
ไม่ใช่กันเลยปิด อี พี
ตบด้วยขาหมู ร้านโรงเตี๊ยมนะครับ วิวมันดีมากนะ
อากาศดีด้วย
ใช่ ถึงบ้านแล้วครับผม พี่น้อง โอ้เจ็ดร้อยกว่าโล สุดยอดมากเลย ตอนนี้คือใกล้เข้าตัวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เราก็คงต้องอำลาทริปอนาถาชาแนล ไว้เพียงเท่านี้นะครับ จุดที่เราไปคือบ้านห้วยหมีนะครับ ที่เลยสปันขึ้นไปเนาะ แล้วก็ อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ พอดี มีน้องที่รู้จักกันนะครับ เขา อยากไป ผมก็เลยพาน้องเขาไปดูว่า เออ ออกจากจังหวัดปราจีนไปแล้วเนี่ย จังหวัดอื่นๆเนี่ยมันเป็นยังไงสวยงามแค่ไหนนะครับ เราก็เลยอาสาที่จะพาเขาไป จริงๆอ่ะก็คือตรงอุทยานแห่งชาติขุนสถานนะผมไปบ่อยละ แต่ไอ้ตรงห้วยหมีเนี่ยผมยังไม่เคยขึ้นไปไง ผมก็เลยเออไหนๆน้องมันจะไปด้วย ก็เลยอ่ะชวนกันขึ้นไป โดยที่ไม่รู้หรอกว่าทางมันชันไม่ชันยังไง เอ่อน้องมันขับ Nmax หนึ่งห้าห้า นะครับ พอดีเราก็มีไง เราก็เลยเออไม่เป็นไรเดี๋ยวขี่ไปเป็นเพื่อนกัน ตอนนี้เราแยกกับน้องมาแล้วนะครับ น้องไปอีกทางกลับบ้านไปละ ตอนนี้ผมก็กำลังขี่รถกลับบ้านผมพอดี ยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ส่วนทริปหน้าจะไปไหน นั่นสิ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรอฝนตกก่อนดีกว่าเนาะ ว่าเราจะไปไหนกันดี เอ่อ ภาคเหนือหน้าฝนน่ะน่าจะสวย โอเค ไว้เจอกันทริปหน้านะครับผม บ๊ายบาย